เมนูเด็ดที่มาแล้วห้ามพลาดก็คือยำระเบิดรวมหมึกชิ้นใหญ่ๆ กุ้งตัวโตๆปูม้าสดๆ โอ้โห พูดไปก็น้ำลายไหลไป งานนี้จะพลาดได้เหรอ บอกเลยว่าที่ร้านนี้เขาทำถึงทั้งแซ่บทั้งนัว คมข้างเขียงวันนี้ ขอพาปังตอบินถลาไปแซ่บไปซ่ากันที่ปากระเบิดที่ร้านเจ้อ้วนยำตำระเบิด รามคำแหงสองซอยสิบเอ็ดเพราะที่นี่คือไทยแลนด์ดินแดนแห่งความแซ่บ เมนูที่คนไทยขาดไม่ได้นั่นก็คือยำและตำทั้งหลาย แต่ที่ต้องมาร้านนี้ก็เพราะว่าที่นี่รสชาติแซ่บโหดเหมือนโกรธใครมา สายยำทั้งหลายต้องมาโดน บอกเลยว่าที่ร้านนี้เขาทำถึงทั้งแซ่บทั้งนัว เจ้อ้วนยำตำระเบิด อีกหนึ่งร้านยำย่านรามสองที่โด่งดัง ลูกค้าต่างติดอกติดใจ ในรสชาติของเจ้อ้วน ด้วยความแซ่บนัวครบรสถูกปากคนไทย up skill ความเผ็ดความแซ่บซีดหยุดไม่ได้ ไปดูกันเลยดีกว่า ว่าจะมีเมนูไหนซี้ดซ้าดกันบ้าง เมนูเด็ดที่มาแล้วห้ามพลาดก็คือยำระเบิดรวม จานนี้จัดหนักจัดเต็มแน่น ๆ เครื่องยำให้ไม่ยั้งในจานเต็มไปด้วยวัตถุดิบแทบทั้งร้าน ทั้งบรรดาซีฟู้ดที่ใส่มาให้แซ่บกันล้นๆหมึกชิ้นใหญ่ๆ กุ้งตัวโตๆปูม้าสดๆ โอ้โห พูดไปก็น้ำลายไหลไป งานนี้จะพลาดได้เหรอเหลาปูม้าใครที่เป็นสายปูม้าบอกเลยห้ามพลาดปูม้าสดๆนัวมากับรสชาติของปลาร้าทานไปคำเดียว บอกเลยว่าฟินสุดๆยำปลาดุกฟูปลาดุกที่ทอดมากรอบๆกินคู่กับน้ำยำสูตรเด็ดของทางร้าน บอกเลยว่า เมนูยำแซ่บๆแล้วก็ต้องมีของกินคู่กันอย่างไก่ทอดจานนี้ทอดมาหอมๆกับกรอบกินคู่กับยำรสแซ่บบอกเลยว่า อร่อย หรือจะสั่งหมูทอดมาเพิ่มก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับแต่ยังยังยังไม่หมดที่นี่เขายังมีให้เลือกอีกเพียบทั้งยำแซลมอนพรีเมียมยำหมูยอไข่แดงเค็มตำไปเรื่อยตำไหลบัวเกาเหลารวมระเบิด
โอ้โห เยอะไปหมด
ส่วนใครที่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย หรือไม่เผ็ดจะชอบปลาร้าหรือไม่ปลาร้าก็แจ้งเจ้อ้วนได้เลยนะครับใครที่มาร้านนี้ก็ขอแนะนำชวนเพื่อนๆมาทานด้วยเพราะจานใหญ่เบิ้มขนาดนี้กินคนเดียวไม่หมดแน่นอนครับย้ำกันอีกที ร้านเจ้อ้วนยำตำระเบิด ร้านอยู่รามคำแหงสองซอยสิบเอ็ดเข้าซอยมาประมาณร้อยเมตร มองหาร้านสีส้มๆซ้ายมือ จะมีคนยืนตำยืนยำอยู่หน้าร้านก็คือมาถึงแล้วแหละครับ ร้านเปิดบริการเที่ยงถึงสี่ทุ่มจอดรถหน้าร้านได้เลย หรือใครที่อยากให้ชัวร์ก็โทรไปถามกันได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หนึ่ง หก หก สาม สาม หก นะครับ และถ้าใครไม่สะดวกเดินทางมาก็กดสั่งในแอปกันได้เลย ดูคมข้างเขียงก็อย่าลืม กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง มีอะไรก็กดให้หมดจะได้ไม่พลาดร้านเด็ด ร้านโดนครั้งหน้าคมข้างเขียงจะสับปังตอที่ไหนต้องติดตาม
ไปแล้ว
บาย